ตอนนี้มีคำถามว่าภาษี 19% ของสหรัฐที่มีผลบังคับใช้วันนี้ จะทำให้สินค้าที่มาจากไทยในสหรัฐอเมริกาถูกลงจริงหรือไม่ จากข้อมูลของ AP และ Reuters นี่คือมาตรการภาษีนำเข้าใหม่ของสหรัฐในยุครัฐบาลทรัมป์ซึ่งทำให้อัตราเฉลี่ยทั้งระบบขยับขึ้นมาประมาณ 18.6%ใกล้กับ 19 พอดี และสำหรับไทยถูกตั้งฐานไว้ที่ประมาณ 19%มีผลจริงตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาคม 2568 แต่ทำไมราคาสินค้าในอเมริกายังไม่ถูกลงทันที ผู้สื่อข่าวไทย PBS ที่ออสติน รัฐเท็กซัส รายงานว่าร้านค้ากำลังขายสต็อกเก่าที่นำเข้าก่อนกติกาใหม่ ราคาจะเริ่มปรับก็ตอนที่รับสินค้าล็อตใหม่ ซึ่งต้องเสียภาษีตามอัตราล่าสุด รอยเตอร์ยังชี้ว่าเรื่องการ transshipment หรือการส่งสินค้าผ่านประเทศที่ 3 ยังไม่ชัดเจน และอาจกระทบต้นทุน ผู้ส่งออกไทยจึงต้องรักษาสัดส่วน local content ให้พอ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตีความว่าหลีกเลี่ยงภาษี ฝั่งไทยเอง Thai PBS World รายงานว่าภาคเอกชนมองบวกขึ้นเล็กน้อย เพราะอัตราภาษีต่อไทยลดจาก 36%เหลือ 19%แต่ก็ยังรอความชัดเจนในรายละเอียดปลีกย่อย ก่อนที่จะเห็นผลด้านราคาที่ชัดเจน สรุปคือราคาสินค้าไทยในสหรัฐมีแนวโน้มถูกลงได้ แต่ไม่ใช่ทันที และไม่ใช่ทุกสินค้า ขึ้นกับหมวดสินค้า เงื่อนไขภาษี และต้นทุนอื่น ๆ ด้วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของเรา เพื่อไม่พลาดข่าวเศรษฐกิจสำคัญจากทั่วโลกครับ